ไถตะกร้าเมียนพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะเลย ดินมันก็เลย เปียกก็เลยไถตะกร้าเมียน ไถเมียนแล้วก็ไถแล้วนี่ก็สิขึ้นไปแส่ข้าว 2-3 คืนแล้วก็สิตกกล้าบัดนี้พี่น้องเอ้ยได้ดำไร่ดำนาแล้วบัดนี้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เจ้าอย่าปารถ
สบายดีสุขสุขคน
<laughs> ปล่อยเลยรถ
ไทยหน้ามือแรกพี่น้อง
เลยปล่อยเลยรถ
ไปเลยหรอบ่
เออ ใช้หน้าหุดบ่ เขาเอิ้นอีหยังนะ เอิ้นไถหน้าหุดหรือไถหุดนา
ยัง
เอิ้นไถหน้าหุดหรือไถหุดนา
ไถหุดนา
ไถหุดนา
มือแรกของปี2020พี่น้อง เดี๋ยวเราสิให้น้องสาวหล่าคนไทย
<laughs> จึงเฮิง หายแรก คึมมาคือพ้นสีตกเย็นนะพี่น้องเอ้ย นั่นนะถึงผ่านนะ จะได้ก็ได้กินเห็ดปวกซั่วแหละลุงงวดนี่นะ อีตอกก็เหลือ3ตัว รอไปเบิ่งรอเบิ่งเลยๆรอเบิ่งเรื่อยๆพี่น้องว่าสิ เขยหล่าสิไถได้จักไห้มัน ไปลงไปแถมขนาดอัดหูขาดยัง ป่านยังมาแล้วขึ้นมาก็จนสวยเพื่อมาหันตีนรถ ตอนนี้ประมาณ9 โมงเนี่ยนะพี่น้อง
ตอนเราหาไถมวนก่อนนะพี่น้อง ต้องให้มันมีน้ำน้อยนึงเนาะ ถ้ามีน้ำน้อยนึงมันสิไถมวน
อันนี้ไทยบ่ม่วนบ่
อันนี้มันก็อยากแข็ง มันบ่มีน้ำต้องมีน้ำน้อยนึง
โอ้ยของพ้นฮะกะ พอดีแล้วมันจังบ่เปื้อนแบบนี้นะ
มันมีน้ำน้อยนึงมันอ่อนแน่มันจะแข็ง เดี๋ยวเป็นตาตกนะอยู่มือแรงนี่ตัวนี้
อีตอกข้างหน้านะ
รถเรือ
มันแซงมันบ่ได้แซงบ่ มันแซงอยู่
นะ
รถแซงอยู่
แจ้งเลยเหรอ ออกกำลังกายดีที่สุด
กะว่าได้จักไห่มื้อนี้
กะว่า พอดี 6 โมงแล้วนะพอดีแล้ว
10ไห่หาได้ สิไถเมียนประมาณ10 ไห่ตะกร้านะ
เขาจะไถให้หนึ่งไถให้หนึ่งแล้วพักชั่วโมงหนึ่ง
ย่อ
บ่มีการเปิดปากเปิดปาก ไปเรื่อยๆ
เจ้าคือบ่ใส่เลข3โลด
นะ
ใส่เลข3โลด
ไปเรื่อยๆใช้เลขหนึ่งปกติใช้เลขสองเลย
ปกติอันนี้บ่ปกติ
มันบ่ปกติใช้เลขหนึ่งไปเรื่อยๆเนาะบ่ต้องข้าวหมู่เขายังบ่ได้ไถซัก
เฮาคนแรก
มีแต่ธงเฮาเลยไถกับหมู่
เฮาสิดำก่อนหมู่จังสิแล้วไว จังสิมีคนมาดำเด้
ธงเขายังบ่ไถคน เขายังลงเตาอยู่เขาน่ะ
เขานี่ได้ เขายังลงเตาอยู่ เขาบ่เฮ็ดเขาอยากเฮ็ดนาแล้ว
เขาเห็นเตา
<laughs> อยากเฮ็ดนาแล้ว น่ะน้องแค่ว่าอยากเฮ็ดนาแล้วว่าซั่น เฮ็ดเตาเป็นอาชีพบัดนี้ แม่ผู้สิมาไถนาซอยลูกแจ้นใส่แดกนี่
ไปหน้าเลย
แม่
สวัสดีพี่น้อง
แล้วของเจ้านะ
ได้จักไห้เลย
ได้หาหกไห่แล้วใส่ผู้เดียว
พอแล้ว
ยัง
ไถกับไผ
ใส่ผู้เดียว
เจ้าไทยจากไทย
ไผไถ
เฮาละ
ได้หาหกไห้บ่ ไห้ที่สอง กำลังสิแล้ว พี่น้องป้องปาย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่อง เฮาเลยเด้อพี่น้องเด้อซอยเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่ ไถตะกร้า เตรียมเอากะ ตึกตึกตึกมาแล้ว ติ๊กตอกโอ้ย บ่พักบ่ บ่พักบ่ ยังม่วนบ่
ก็จะมีเวลาพัก
โอ้เหลือน้อยหนึ่งก็เอาบ่เคย มาลงแจ้พี่เด้อเลย ลงแจ้พี่ ให้สามผ่านไปโมแมนพี่น้อง ให้สามกำลังลง พูนหน้าก็ได้ ก็มีแต่ไม้แท้ เนียนเนียนลงมานี้ไทย สองสามสี่ห้าหก หกเจ็ดแปด สี่ให้ผ่านไป ให้ที่หา ให้ที่หากำลังสี่ กำลังเริ่มลงพี่น้องเป็นยังไงความรู้สึกตอนนี้
ม่วน
ฮะ เพี้ยวหนามาก่อน
นะ
<laughs> ม่วน
ม่วน
เปลี่ยนอยู่บ่ ไปเปลี่ยนอยู่
แม่นแม่นจะไถหน้าบ้าง
แล้ว
ไว้
โอ้ยไป มาดูคนสิมาซอย
เจ๊แสแดงสิมาไทยหน้าซอยมานี่พี่น้อง
ไข่สินพี่นะ
สบายดีพี่น้อง
ลงเจ๊
สิมากินซอย คนมาไทยซอยได้
ผมมียาให้กินแล้ว
ขี้งัว
<laughs>
เต็มเลยนะอยู่
ขี่ว่ากับสิเบียดให้กล้ากินได้ ให้ที่หา
พี่น้องเอ้ย ถ้ายามมันดีดแขวเฮาแขวบ่มีพี่น้องเอ้ยเป็นสิงามกว่าเก่าได้หั่นน่ะ
เฮายังบ่กล้าครับเดี๋ยวนี้นะ บ่คือตะกี้ คือว่าแล้วตะกี้น่ะห้องอีพ่อเนาะก็เลยซอย
ตะกี้เพชร
อันนี้มีผู้ไทยแหละ
แล้วบ่ซอยติ
ก็ หึ
<laughs>
<laughs> ซอยอยู่พี่น้องเอ้ยตะกี้เนาะไทยก็อีพ่อเฒ่าๆเนาะ ซอยเพิ่นอยู่ไทยหุด อันนี้โอ้ซินยังบ่ทันเฒ่า ให้ซินไทยเอง
ทำสิใส่เธอเนาะ
บ่แม่นใช่นะพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นใส่แนวมัน บางห้ามก็พอนะไทยแล้วเรียบร้อย จะขายจะไห้ซะ
เอาอย่างหวานเลยเรียบร้อย
หวานหยัง
หวานกะ
ไหนกะพงนะ
โอ้ยไปขัดหวานค่ะ
อันนี้ก็สิไทยเอา10ไผ่ก็พอดอกบ่ได้เอาหลาย
ถ้าก็ได้สองหายนี้ สอง
สี่
สามผู้สี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไห่สุนั้น ไห่แคมน้องนั่นสอง
ลีกไหมลีกไหม
ตกลงสิไทยจะให้
10
ได้จักไห้แหละ
สามไห่แล้วก็ไห่เทิงอะเด้
ตัวนี้บ่เอาบ่
สามไห่นะนี่นะ
เดี๋ยวก็กระดาวนี่บ่ไทย
ไห่ไทย
มันก็เป็น12กูแล้ว
12อย่างไร หาน้ำเจ้าไทยนี่
นะ
หาไห่นี่
แล้วก็อยู่ลุ่มก็ยังเหลือห้า
ไผเอาแต่สาม
ยังไทยเป็นยังไง บ่ถือควันหน้าโอ้
<laughs> เราจะเลี้ยวมาเบิ่ง
โอ้ย
ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
บอกที่เลย เด็กซองแล้ว
โอ้ร้านแห่งบอกว่าเลขสอง
สบายดีพี่น้องไหมลูก
สบายแนว
สบายแล้วมาเลยแต่หนึ่ง
แลนมาหาลาบาวแล้ว บ่าวดาวเหยียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วเราลงมาซอยพี่น้อง
กินก็มากินซอยเฮาต้องมาไถนาซอยเฮาแหละบ่แม่นมากินซื่อๆ
กินกับมากินซอยเด้ ก็ต้อง
ต้องทั้งเฮ็ดทั้งกินมันจังคือมันจังถือพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นเรา
บ่แม่น
คนมีน้ำใจ
<laughs>
ซีซั่น2
เจ้าสิท่าขึ้นไปไถซองให้บ่
โอ้ถามมังกรสถานการณ์
โอ้
โอ้ยบ่พอ2 นาทีดอกแนวนี้นะ
โอ้ยหลายเถื่อละเหยียบหางมันนั่น เอาเฮ้ย
บ่เปลี่ยนร้านบ่
อ่ะ มันยิ้มเด้อ
ได้สองหาง ไปเรื่องขึ้นไปทายอยู่ตรง
แม่นบ่ปานนั้น
อันนี้
งามหาผัก
ปลาต้นเฮิมๆๆไปเลย
ได้จักโลอึ่งอะ
ก็จะเข้านี่
ไถเมียนประมาณ10ไร่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ไถเมียนหลายดอก หากตกก็ ยันตกเบิด10นั่นแหละเผื่อไว้คันมันเหลือน่ะมันดีน่ะเห็นบ่ว่าแล้วคันเฮาลงน่ะต้องมี
ใช่ว่าเรายังมาจากไทย
โอ้ย ว่าแต่เห็นนั่นธงเฮาลงมึงเนี่ยสิคนสิบ่หยึงหยางหยึงหยางโลด
ตอนแรก ตอนแรกเรายังเชยอยู่ไหน
เสยฮอดบ่ จับขากันไถทางนะ บัดพออันธงอีแม่ลงนะพี่น้องเอ้ยคนมันก็หยึกหยักโลด ไก่ก็ไถให้ได้ก็ลงให้นั่นได้ไก่นะ
ลงถ่ายกินเนาะ ลงไทยกินเนาะ
เขาใส่เลขสองซินนะใส่เลขหนึ่งเลยมันก็เลยตัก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 
เอาเฮ็ดแห้งบ่ได้
เขาเลย เซียน เซียนก็
เซียนคือกันแต่ว่าอยากเฮ็ดแห้ง
เจ้าค่ะนะ ไปยืนทางนี้ดู
นี่ ฟังเสียง
ฮะ <laughs>
บ่บังเด้อเฮ้ยเฮาก็อยู่นอก
บอยเอามายืนทางนี้
บ่อยากยืนบังเลย เฮากำลังฝึกวิชาพี่น้อง
ฝึกวิชาหยัง
ฝึกวิชาเบิ่งนี่แหละเฮ้ยเรียนวิชาน้อยเข็ม
เออตอนเขาเฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไร
ฝึกฝนไปเรื่อยๆ เรานะมันระดับอาจารย์เนาะ
อาจารย์บ่อาจารย์หยัง
อาจารย์ดาวบ้านนาท่าเพื่อน อาจารย์ดาวบ้านนาสิ
ช่วงแล้งๆนะมันสิอ้วนเลยพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งโลดยามหน้านี่เฮ็ดนากับแม่สองคน จ่อยปานนั้นเห็นแต่ตาอีแหละ
จากแล้วปีนี้
เขียวเท่าใดแฮ่งเขียว
อาจสิจ้างเอา
ก็จ้างพี่แล้วนี่ก็ไปจ้างให้เด้
ปีนี้ก็คันได้กล้าก้อนหมู่ก็ห้อยแล้วก้อนหมู่อยู่จ้าง
ตอนนั้นปรับแจ้งโพดพี่น้องขอโทษ ขออภัยหลายๆที่แท้น่ะมืดพ้นน่ะ เฮาลปรับขึ้นบัก
ขี้เมฆมันน่ะเนาะ ฝนสิตกแล้ว
ลาก่อนไปไถนาเร็วๆเฮ้ย มา เต้อุ้มมา เต้ไปไถแล้วเต้ ที่สิด่ายางลองเบิง รับรองความจะเติมเติม
ติ๊กต๊อก
มันบ่นั่นดอกมันก็ย้านคือกัน
นี่เจ้าเขาไถของมันละเจ้ากระไถนั่นนี่นะ มันก็กำเลี้ยวกำเลี้ยวซื้อทำเลี้ยว มันบ่ได้ครึ่งดอก นี่กำพอมันเลี้ยวเจ้ากำเลี้ยว
แป๊บเดียว
ไปแน่ตาก่อน
เข้าอันสี่เกียร์มันสิเบากว่า
หยัง
สามเกียร์แม่นบ่
รถไถนี่
มันเบาอยู่เจ้าขับน่ะ
บ่นัก
หนักบ่
รถสองเกียร์ผู้มันเบา
แม่นซะบ่
แล้วแต่คนว่าดอกแล้วแต่คนไถนา
2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ตา เงี้ยวเงี้ยว
มันแซงบ่จังหวะ
มันแซง
บิดละเงียงละเงียงไปนะ
มันจะแซง
เอาเฮ้ย ไถได้รอบหนึ่งคืน <laughs> เห็นอยู่
ต้องใช้รถปัญหามีรถไถ รถไถมีปัญหา
รถหามีรถไถ
สงสัยรถไถมีปัญหา
ไปลูกเออ เออ ลูกเจ้า
ไร่ที่เก่าพี่น้อง สองไร่นี่นะกะสิงาม บ่ค่อยมีหญ้าปานใด
แห้งแห้งแล้ว
ฮะ
เอาไปเฮ็ดแห้ง
เอาบ่เฮ็ดแฮง <laughs> ถ้าย่างก็คือสิลอยล่ะ เจ้าก็ใส่เลข3โลด ใส่เลข3โลด ไก่ก็ไปไฮ่ใดก็ไปไฮ่นั้นนำ
มาเบิ่ง
ฟังแต่เสียงรถไถนะพี่น้องเอ้ย บ่ต้องฟังเสียงคนพากย์ เลย เป็นจั่งใดไฮ่ที่ 6 เป็นจั่งใดไฮ่ที่ 6 ยังม่วนคือเก่าบ่
ม่วนคือเก่า
ติ๊กต็อกก็ซนอยู่ ติ๊กต็อกเอาแม่ มาฮอดนี่ก็สิได้อำลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบใจพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องน้องสาวหล่าเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเบิดสุผู้สุคน 10 ไฮ่พอดี
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
<laughs> โอ้ย